แก้ไขอาการแอร์น้ำหยดนะครับ หรือว่าล้างแอร์แล้วไม่กี่อาทิตย์ ไม่กี่เดือนน้ำก็หยดนะครับ ก็เจอสาเหตุว่าเมือกวุ้น
อยู่ใส่หา
อุดตันที่ ร่องน้ำที่แผงหลังนะครับ ก็ เอามือไล่ตามร่องน้ำไล่เมือกวุ้นนะครับ ออกมาที่ถาดข้างแล้วก็
พายอยู่ใส่วะ
ใช้น้ำล้างถาดข้าง
พายพายอีกผืนหนึงอยู่ใส่เช็ดนี่ อยู่ไปเรียน
เนี่ยครับไปอุด เมือกวุ้นสิ่งสกปรกอุด ร่องน้ำนะครับ ถาดหลังถาดข้างนะครับ ทำให้แอร์น้ำหยดเร็วนะครับ ล้างได้ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แอร์น้ำหยดเดือนกว่าแอร์น้ำหยดนะครับ เราก็มาไล่เอาเมือกวุ้นออกนะครับ ตรงถาดหลังถาดข้างนะครับ ยกแผงขึ้นนะครับ แล้วก็
เอาเอามา
สิ่งสกปรกเมือกวุ้นจะอยู่ใต้แผงในร่องนะครับ ร่องใต้แผงเนี่ยครับ ตัวด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างนะครับ สิ่งสกปรกที่อุดตันออกมาเยอะเลยนะครับ นี่เป็นบางส่วนที่ถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งสกปรกพวกนี้นะครับ ไปอุดตันนะครับ ที่ร่องน้ำด้านแผงหลังนะครับ แล้วก็ ร่องน้ำด้านข้างนะครับ